สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วหรือพี่ดาแม่นปั๊ว นะคะ วันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศี ตุลย์ว่า จะเป็นยังไงบ้างในเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกาย ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วด้วยนะคะพี่ดาจะกราบขอบพระคุณงามๆเลยค่ะใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยไปที่ไหนหนแห่งหนแห่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต อ่าอันดับหนึ่งคือ การงานการงานจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศี ตุลย์ประจำเดือนธันวาคมนี้ การงานของชาวราศี ตุลย์ถือว่า มีพรรคมีพวกมาช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีคู่หรือเพื่อนมาร่วมช่วยกันทำการทำงานอย่างดีนะคะสำหรับชาวราศี ตุลย์ อาจจะมี เกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับการงานไปหาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานออฟฟิศ หรือบ้านที่อยู่อาศัยสำหรับชาวราศี ตุลย์ ประจำเดือนธันวาคมนี้ สอง เรื่องการเงินการเงินของชาวราศี ตุลย์ก็ถือว่าการเงินของคุณในช่วงนี้รีบกอบโกยเลย ในเรื่องการเงิน เพราะว่าการเงินของคุณถือว่าตกสะดวกมากดวงดาวมันเคลื่อนย้ายที่แบบโอ้โหสะดวก สะพัดเข้าสะพัดออกเลยเดือนธันวาถือว่าเป็นเดือนคุณลงตัวมากสำหรับเรื่องเงินทองคนที่ทำ ธุรกิจออนไลน์ ช่วงนี้คุณไอ้นี่ไปเลย โพสต์ขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะได้ สำหรับ โชคลาภในเรื่องการเงินก็คือมาจากการงานด้วย แล้วคนที่ชอบเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับผู้ชายผิวสองสีหรือจะไปติดต่อธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ให้ติดต่อผู้ชายผิวสองสีผู้ชายจะให้โชคลาภคุณในเรื่องเงินทอง ต่อมาคือเรื่องความรักเรื่องความรัก ของชาวราศี ตุลย์ ก็จะพ่อแง่แม่งอน หรืออาจจะมีการขัดแย้งกันมั่งในเรื่องความรัก เพราะว่าช่วงนี้ถือว่างานเยอะอาจจะไม่โรแมนติกอาจจะมีการขัดแย้งกันเถียงกันแต่ก็ยังถือว่าไปกันได้ สำหรับชาวราศี ตุลย์ เรื่องสุขภาพร่างกายที่ควรระวัง กระเพาะอาหาร หัวใจควรระวังมากๆเลย สำหรับชาวราศี ตุลย์ แต่ ก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจมากมาย ก็ถือว่า อาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆอาจจะมีอาการที่มันแฝงเข้ามาในร่างกายของเรา นะคะ ใครที่มาดูคลิปพี่ดาพี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะ พี่ดาขอกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ